อุ๋งอิ๋งเคยบอกว่าแม่
เออ
บ่โดนดอก ถ้าเบิ่งหนูสิเฮ็ดให้แม่สบายเพิ่นว่า
เลาเว้าอีหลีบ่
เคยเคยเว้า
บ่
โอ๊ย
เจ้าเชื่อบ่บัดนี้ที่ว่าอั่น
ก็เลยว่าเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนเถาะจั่งเว้าแม่
เออเออ
แม่เฮ็ดจั่งใดว่าจั่งสิมีเงินทุกมื้อ
อืม
แม่เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิหาเงินเข้ากระเป๋าได้ทุกมื้อ
อืม
ผมได้ย้อนไปเบิ่งเรื่องราวชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยพ่อเอกนะครับ ช่วงที่ยังบ่ทันได้มีชื่อเสียง ยังบ่ทันได้เป็นที่รู้จัก ต่อผู้คนต่างๆนะครับเนาะ ซึ่งตอนนั้นน้องเข้ามาในวงสาวน้อย ได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะน้องก็ได้เล่าน้องบ่ได้เล่าดอกแต่แต่ว่าแต่ว่าแม่หน่อยเพิ่นเล่าให้ฟังผ่านทางช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับเนาะแม่หน่อยได้บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเคยบอกว่าสิเฮ็ดให้แม่สบาย แต่แม่หน่อยก็บอกว่าเฮ็ดให้ได้ซะก่อนจั่งเว้าถ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วมาเว้าอ่ามันสิอายคนหรือเขาสิเว้าเอาเขาสิหัวขวนเอาจั่งซี้นะความหมายของแม่หน่อยนะครับ และนอกจากนั้นน้องน้องอุ๋งอิ๋งก็เคยเว้ากับแม่หน่อยว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีเงินจั่งสิหาเงินได้ซุมื้อนี่คือความคิดของน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่น้องยังน้อยๆอยู่นะครับ ช่วงนั้นก็สิประมาณอ่าจบป หก ใหม่ๆเนาะครับ มาอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ และนอกจากนั้นแม่ติ๋มก็เคยถามแม่หน่อยว่า เคยบ่มื้อใดที่บ่เคย เคยบ่มีเงินติดกระเป๋าบ่ซึ่งพ่อเอกกับแม่หน่อยก็บอกว่าอ่าเคยบ่มีเงินติดกระเป๋าเลย แล้วก็แทบจะบ่มีจักบาทนะครับมื้อนั้นมื้อนั้นได้เล่าในช่วงที่เดินทางไปอ่าแสดงคอนเสิร์ตณ ณ ที่จังหวัดหนึ่งที่ตรงนี้บ่าวชลจำบ่ได้ว่าที่ใดนะครับเนาะก็พากันไปนั่งอยู่ข้างสระน้ำแล้วก็เล่าเรื่องตรงนี้ล่ะนะครับเล่าเรื่องที่ว่าจำได้บ่ครับ บางคนเคยฟัง story ตัวนี้ หรือบางคนเคยฟังเรื่องราวตรงนี้ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเคยย่างลุยขี้ตม ไปงานงานหนึ่งที่เป็นงานบุญบั้งไฟนะครับ ช่วงนั้นเดินทางนะครับฮู้ว่าฮู้ว่ามีงานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีบุญบั้งไฟนั่นล่ะแต่ทางบ้านบ่มีเงินเลยก็เลยไปยืมเงินญาติพี่น้อง ยืมได้สามร้อยบาทเพื่อที่จะมาเติมน้ำมันรถพาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเดินทางไปงานบุญบั้งไฟแห่งนี้นะครับ เมื่อไปถึงไปบ่ฮอดงานซ้ำครับพี่น้อง ไปถึงก็ต้องจอดรถไว้เพราะว่าหยังเพราะว่าคูสาที่ที่จะเดินทางไปนั่นระหว่างคูสาไปหางานน่ะ ถนนมันเละเดินไปไม่ได้ไอ้รถบ่สามารถผ่านไปได้อีหล่าน้อยก็เลยต้องถอดรองเท้าหรือว่าถอดเกิบ แล้วก็ถือเกิบย่างลุยขี้ตมไปพอจะไปฮอดงานอีหล่าก็อ่าไปขอ อ่าพิธีกรหรือว่าผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพ ขอเพิ่นขึ้นเวทีไปร้องเพลง แม่ติ๋มก็ถามว่าเอาเพิ่นให้ขึ้นบ่ล่ะรู้จักเขาบ่ล่ะบ่บ่รู้จัก เพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่ให้ขึ้นอยู่อีหล่าก็ได้ร้องประมาณเพลงสองเพลงนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นก็ให้เงินมาอ่าสามร้อยตรงนั้นก็ดีใจหลาย และระหว่างนั้นแม่หน่อยก็เคยว่าดีใจหลายช่วงที่อ่าช่วงที่ไปอ่าไปขึ้นรถแห่นะครับบ่เกี่ยวกับงานตัวนี้เนาะไปขึ้นรถแห่แล้วก็ขึ้นสองชั่วอ่าขึ้นสามชั่วโมงเอ่อขึ้นสองชั่วโมงได้เงินมาสามพันถือว่าเยอะเยอะมากแล้วเป็นเงินก้อนที่เยอะที่สุด เท่าที่เคยได้มาในการขึ้นร้องเพลงตามเวทีต่างๆนะครับเนาะไปเบิ่งกันครับว่าอ่าสิเป็นเรื่องราวสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะและบ้านนี้ก็ขอบคุณช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะครับเด้อที่อ่าบ่าวชลขอเอาคลิปอ่าบางช่วงบางตอนมาเปิดสู่พี่สู่น้องฟังนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ไปเบิ่งกันครับผม
เป็นจริงอีหลีฝันที่เป็นจริง
เออครับมันเป็น อืม
บารมี
บุญบารมีเนาะ
แม่น
สร้างบุญสร้างกุศลไว้
ตอนนอนอยู่
ลูกค้ำลูกคูณ
ตอนนอนอยู่กระท่อมน่ะเวลาฝนตกมันสิ
หาอยู่คำอยู่
น้ำมันไหลลงสินะ
อุ๋งอิ๋งเคยบอกว่าแม่
เออ
บ่โดนดอก
ก็เลยว่า
ถ้าเบิ่งหนูสิเฮ็ดให้แม่สบายเพิ่นว่า
นี่ละ
แล้วเว้าอีหลีบ่
เคยเคยเว้า
บ่
มันลำบากแน่เดี๋ยวแบบอันนี้ดอกคิดว่าไปไปมาก็เลยอันนี้เลย
จะเชื่อบ่บัดนี้ที่ตอนแรกๆเชื่อบ่ แรกๆที่เขาเว้าคิดจังได
ที่ ที่แรกก็บ่มั่นใจ
ก็ก็ก็หัวก็ยิ้มซื่อๆเนาะ
แม่น
ก็คิดว่าอัน
ให้ก็เลยว่าเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนเถาะจั่งเว้าแม่เว้าแบบนี้
เออเออ อืม
เฮ็ดให้มันได้ซะก่อนจั่งเว้าแม่ว่าอย่าฟ้าวฝันไปก่อนถามเบิ่งติล่ะแม่เว้า
เออเออ
เคยเว้าบ่เออเออ
อีหลี
คิดว่าคิดว่าเราสิดังปานนี้บ่
เคยเว้าเคยเว้าเคยเล่น
บ่
บ่คิดเด้อเนาะ
บ่เคยคิดเลยแบบ
บ่คิดว่าสิดังปานนี้
เออ
สมมุติซื่อๆดอกก็เคยสมสมสมมุติอยู่
ก็ยังว่ามื้อนั้นที่บอสโทรให้มานั่นคิดว่าเอออุ๋งอิ๋งได้ไปร้องไปรำแล้วได้ไปขึ้นเวทีใหญ่แล้วแต่ว่านางก็สิมีงานเฮ็ดซุมื้อแม่นบ่
เออง่ายง่ายก็สิได้หาได้สิบซุมื้อซี้นะเออ
แม่น ก็สิบ่ได้อั่นเพราะว่านางบอกว่าแม่เฮ็ดจั่งใดว่าจั่งสิมีเงินทุกมื้อ
อืม
แม่เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิหาเงินเข้ากระเป๋าได้ทุกมื้อ
อืม
นางว่าแบบนี้
อุทานออกมาเลยติ
แม่น
อืม
บัดนี้ก็บัดยามบ่มีเงินนางก็ว่าแม่บ่โดนดอกเดี๋ยวก็สิสบายเพิ่นว่า
อืม
อืม
นางก็ว่าแบบนี้ก็เลยว่าเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนอย่าฟ้าว
เออ
โอ้เกือบปีถามประวัตินิดนึง
เว้า อืม
เคยแบบบ่มีเงินบ่บ่มีเลยบ่มีบ่มีแบบไปไสบ่ได้อิหยังซี้
เคย เคย เคย
แต่สิไปลองรถแห่มันนั่นเนาะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินก็ได้ขี่รถไปยืมเงินในบ้านเขาได้มาสามร้อยเติมน้ำมันไปเกือบบ่ฮอด
อื
ไปบ้านหยัง
พากันบ่บ่มีเงินแม่นบ่
ม
บ่มีเงิน
พ่อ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 ใหญ่เอกก็บ่มีเจ้าก็บ่มี
แม่นยามยามมันเบิดก็เบิดอีหลีเดะยาม
ไปบ้านหยังก่อนเนาะที่อยู่ใกล้ๆแน่ทางสุสานนะบ้านหยังก่อน
ยามมันสุดก็สุดบ้านชำแหละกลาง
บ้านสะเลาหน้ากอกบ้านหยังทางพุ่นน่ะขึ้นไปน่ะ
อืม
เมื่อนั้น บ้าน บ้านนั่นล่ะมื้อนั้นล่ะมีเงินเติมน้ำมันไปสามร้อยไปฮอดน้ำมันฮอดพอดี
ยามยามสุดก็สุดอีหลีสุดจนบ่มีพอบาทยามมีก็มีอยู่แต่ว่ายามสุดก็สุด
อืม มันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
แม่นสุดปุดปุดเลย
สบายสบายว่าไงคือหาเช้ากินค่ำ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าสุดก็บ่สุดหลายมื้อดอกสุดมื้อเดียวสองมื้อจั่งซี้มันก็มีมาจั่งซี้นะ
ส่งสิเบิดก็ ก็มีมาก็มี
มีมา
แม่น
คือจั่งมีมาเรื่อยๆอยู่ครับถูกเลขถูกหยังเรื่อยอยู่ คือจั่งเจ้าที่
ผู้นี้บ่เป็นผู้ถือ
คือจั่งเจ้าที่เพิ่น
เจ้าเจ้าบ่เป็นผู้ถือ
อืม
เจ้าที่เพิ่นคือจั่งสิช่วยเหลืออยู่เรื่อย
แสดงว่าเรามีโชค
เคยถูกหลายที่สุดเท่าใด
แปดหมื่น
สามโตบ่
สามตัว
หลอดคุณหลอด
แม่นหักออกแล้วเหลืออยู่หกหมื่น
อืม
น้ำเนาะย่างข้ามน้ำไปหาวงหมอลำข้ามไปบักไกลได้ย่างอ้อม
<laughs>
ถือเกิบย่าง
บ่
เออ
นางอยากไปร้องใน
เออ
ไปฮอดได้ยินเฮาไปบักไกลได้ยินแต่เสียงร้องอยู่ทางพุ่น
เวทีนางก็ย่างอ้อมไป อืม
เอา
ไฟโล
ไปผู้เดียวน่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดแหม
ไปขอเขาร้องบ่
ร้อง เขา
ขอเขาร้อง
คนทราย
เขาเขาก็ให้ร้องสิ
เขาให้ร้องเขาว่า
เป็นงานบั้งไฟ
อันนางมาแต่ไส
มี
นางว่ามาจากศรีสะเกษนางว่าก็ได้ยินเสียงนางร้อง
อุ๊ยน้องบักใหญ่
น้องใหญ่แฮงได้ใหญ่ใหญ่กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอเขาร้องเขาเขาเขาคือให้ร้องเขา
เขา
รู้จักกันบ่
บ่รู้จัก
อืม
บ่เขาเขามีคนเขาแบบให้คนร้องคนหยังคนทั่วไปเขาไป
ไปไปบอกว่าขอร้องเพลงในจ้าบ่หรือจังได
อ่าหนูอยากร้องเพลงบอกอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งว่าจั่งใดถือเกิบย่างเด้พ่อขี้ตมมันพี่
ร้อง
เออเออ
ป้า
มื้อนั้นฝนตกเนาะ
ถือเกิบย่าง
หนูอยากร้องเพลงบ่ติ
รถติดลมนะฝนตกมัน
เขาก็ให้ร้องบ่
ใส่ร้อง
ร้องเพลงได้บัดนี้ลูก
มัน
รัตนาอันเด้เพลงเปิดตัวเพลงช้าน่ะ
บ่แม่นร้องอิหยังอยู่บ่หันบ่แม่น
เพลงเปิดตัวเพลงช้า
อ๋อเปิดตัวเพลงช้าจั่งใดคือจั่งคือมีดนตรีจั่งคือร้อง
เอาเปิดตัวเพลงช้าเพลงอันที่ว่าอันสิบนิ้วก้มกราบน่ะ
เฮ้
อ้าว
ย
ก็เสียงดีแท้
เฮ้ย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 
อ้าวอ้าวอ้าว
เสียงดี
อ้าวเสียงดีตัวแล้ว
ข่อยยกกองบ่ทันจะจะข่อยศูนย์ยกกองยามใดเศร้าร้องยามนั้น
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวจับมือ
ข่อยว่ามันจอบมัน
จับมือจับมือ
แมงกิลีดออกจากหูโลด
รออิหยังก็บอสว่าจั่งบอสว่าจั่งใดก็
บัด
รอเวลา
รอวันและเวลา รอวันและเวลาให้เหมาะสม
เออแล้วฟ้าจัดสรรมาอิหยังนี่ล่ะบอสว่าต้องฟัง
เออ
เสียงดีอยู่
บอส
ช่วงสุดท้ายนี่ช่วงสุดท้ายคลิปเนี่ยจะเห็นว่าอ่าแม่หน่อยปล่อยของก็คือก็คือว่าอ่าเป็นการที่เพิ่นคุยกันแล้วบัดนี้อ่าเป็นการเถียงกันว่าเพลงตัวนี้เป็นเพลงใดเป็นเพลงช้าที่หล้าเคยไปร้องใช้ร้องเพลงประเอ่อประจำนะครับแต่ก็จำชื่อเพลงบ่ได้แม่หน่อยก็เลยปล่อยของหมายถึงว่าร้องเพลงเกริ่นขึ้นมานิดๆซึ่งช่วงที่แม่หน่อยเกริ่นขึ้นมานี่ล่ะครับเฮ็ดให้อ่าทุกคนอ่าตกใจแล้วก็เอะใจเฮ้ยน้องอุ๋งอิ๋งอ่าแม่หน่อยมีของดีตัวนี้หมายถึงว่าร้องเพลงเลาร้องเพลงเพราะเสียงเลาเพราะนั่นนะก็เลยว่าอ๋อน้องอุ๋งอิ๋งได้อ่าได้มีมีเสียงเพราะมีมีมีต้นแบบมาจากแม่หน่อยนี่เองก็คือว่าแม่หน่อยเป็นคนที่เสียงดีอยู่แล้วแต่ไม่เคยมีใครรู้ว่าแม่หน่อยเสียงดีนี่แหละคือเซอร์ไพรส์อ่าช่วงท้ายคลิปนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่มารับชมคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐสวัสดีครับ